ไปไหนกันลาวสองคนพ่อลูกกัน รู้ไหมนู่นว่าค่ำแล้ว นู่นข้างนอกค่ำยังยีออกไปลาว ไปไหนกันตั้งนานนี่
ไซอะแม่ เที่ยวมั่งไม่ได้เหรอ
เที่ยวไหนอะ ค่ำแล้ว ไม่ต้องไป
ไปนี่ ขี้คร้านอยู่บ้าน
แล้วไปไหนกันนะ
ไปหาร้านนั่งชิลชนแก้วกับพ่อมั่งไง ใช่ไหมพ่อ
บ่าวไม่เกี่ยว
ไซอะ พ่อต้องขออนุญาตแม่ตลอดเลยเหรอ พ่อไม่ใช่กลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วอัน ใช่ไหมพ่อ
บ่าวไม่เกี่ยว
แม่ไม่ให้ไปนี่
พ่อจะไปใครก็ห้ามไม่ได้
บ่าวไม่เกี่ยว
แม่ไม่ให้ไปนี่
เราจะได้ไปไหมพ่อ
บ่าวไม่เกี่ยว
เอ๊ะ แม่ให้ไป ถ้าแม่ไม่อยากเจ็บปัน พ่อบอก
ไม่ให้ไปนี่ไซอะ ค่ำแล้วยังพาลูกไปเที่ยวลาว เอ็งนี่ไม่รู้เรื่องมั่งเลยนะ
ไอ้ไรอะเอ็ง บ่าวไม่เกี่ยว ไปจ้ะ
เห็นเหรอแม่ พ่อไม่ใช่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วอัน
บ่าวไม่เกี่ยว
โอ้ สุดยอดไปเลยพ่อ พ่อทำได้ยังไงอะ แม่นี่ไม่มีอำนาจเหมือนเมื่อก่อนเลย สุดยอดเลยพ่อ ไอดอลของลูกเลย
บ่าวไม่เกี่ยว ไป
ออกไปตา แม่ไม่ใช่ว่านี่ แต่ออกไปจากบ้านแม่แต่ก้าวเดียวแม่จะหาผัวใหม่
จริงเหรอแม่
แม่ไม่เกี่ยว แม่ไม่เกี่ยว
แม่ไม่ต้องพูดแม่ พูดไปพ่อก็ไม่ฟัง พ่อนี่เดินออกมาเลย บ่าวไม่เกี่ยว ออกมาเลยพ่อ หยุดทำไรอะ พ่อออกมาตา บ่าวไม่เกี่ยว มาตา บ่าวไม่เกี่ยว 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 มาตา บ่าวไม่เกี่ยว มา บ่าวไม่เกี่ยว